จากการสำรวจตัวเลขการใช้ไฟฟ้าในประเทศไทยในปัจจุบัน พบว่าในแต่ละปีมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง การใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย และนี่คือบริษัท NK Group สองพันสิบเก้า จำกัด ที่รับติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แบบครบวงจร บริษัทของเราบริการออกแบบและติดตั้งโซลาร์เซลล์ทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็น On Grid Off Grid และ Hybrid ทุกขนาดการติดตั้ง พร้อมดำเนินการแจ้งขออนุญาตขายไฟหรือขนานไฟกับการไฟฟ้าทั่วประเทศ บริษัทของเราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ติดตั้งมาแล้วมากกว่า หนึ่งพัน หลังทั่วประเทศ และนี่คือเสียงตอบรับจากลูกค้าที่เคยใช้บริการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์กับบริษัทของเรา บริษัทของเรามีทีมงานที่เป็นมืออาชีพ และควบคุมงานโดยวิศวกรไฟฟ้าที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี การติดตั้งโซลาร์เซลล์คือการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งแน่นอนว่าเป็นพลังงานที่สะอาดไม่ก่อมลพิษ มีประสิทธิภาพการทำงาน ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป และที่สำคัญช่วยให้คุณประหยัดไฟไปได้มาก ถึง สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับปริมาณการติดตั้ง แต่ทั้งหมดนี้ต้องดำเนินการติดตั้งโดยทีมงานผู้ชำนาญและมีประสบการณ์ด้วยนะคะ ต้องติดตั้งได้มาตรฐานและติดตั้งให้ถูกวิธีจึงจะได้รับประโยชน์สูงสุด นอกจากนี้ยังต้องผ่านการขออนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ถูกต้องตามกฎหมายอีกด้วย ทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้น ครบจบในที่เดียวที่บริษัทของเรา หากท่านใดสนใจติดต่อเราผ่านช่องทางการติดต่อนี้ได้เลยค่ะ ทาง NK Solar ยินดีให้บริการมากๆค่ะ